สนับสนุนโดยกระทรวงอุตสาหกรรม เป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง
มหาเศรษฐีระดับโลกอย่างบิลเกตและเมลินดาเกตผู้ก่อตั้ง Microsoft นะคะ ก็มีแคมเปญการกุศลต่างๆ มากมายค่ะ ที่จะช่วยเหลือคนทั่วโลกนะคะ แต่ว่ามีอีกหนึ่งแคมเปญค่ะ ที่เขาบอกว่า มีความสำคัญมากนั่นก็คือการช่วยเหลือประเทศยากจนในแอฟริกาค่ะ
ครับในขณะเดียวกันนะครับก็มีการทำนายอนาคตทางด้านเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศเหล่านี้นะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใน 15 ปี เป็นเรื่องอย่างไรไปติดตามจากรายงานครับ
เมื่อ 40 ปีที่แล้วบิลเกตพนันกับเพื่อนว่าซอฟต์แวร์และคอมพิวเตอร์จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของโลก บางคนคิดว่าพวกเขาไร้สาระ แต่พวกเขาคิดถูก และในปีนี้บิลเกตและเมลินดาภรรยาของเขาได้วางเดิมพันอีกครั้ง กับการทำนายอนาคตของโลกในอีก 15 ปีข้างหน้า ซึ่งเดิมพันที่ใหญ่ที่สุดของทั้งคู่คือ ประเทศยากจนจะมีความเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้น โดยที่คุณภาพชีวิตของคนในประเทศเหล่านี้จะพัฒนามากกว่าประเทศอื่นๆในโลก และพวกเขามองว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด 4 ด้านคือ ด้านที่ 1 สุขภาพ ในปี 2030 ประชากรในประเทศยากจนจะมีชีวิตยืนยาวและมีสุขภาพที่ดีขึ้น เพราะในอนาคตจะมีการผลิตวัคซีนป้องกันโรคต่างๆ เช่น โรคท้องร่วงและโรคปอดบวมมากขึ้น วัคซีนเหล่านี้จะช่วยให้ทารกและเด็กอายุต่ำกว่า 5 ขวบ รอดชีวิตจากการติดเชื้อ ซึ่งคาดว่าอัตราการเสียชีวิตจะลดลงมากถึง 50% เมื่อเทียบกับปัจจุบัน นอกจากนี้ในอนาคต นักวิทยาศาสตร์จะสามารถค้นพบวิธียับยั้งการแพร่ระบาดของโรคร้าย อย่างมาลาเรียและ HIV ไม่ให้มีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นได้ ด้านที่ 2 เกษตรกรรม ถึงแม้ประเทศในทวีปแอฟริกาจะเป็นผู้ผลิตสินค้าทางการเกษตรรายใหญ่ แต่ทวีปแอฟริกากลับต้องนำเข้าสินค้าและอาหารจากประเทศอื่น มากถึงปีละ 50,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 1.5 ล้านล้านบาท ทั้งๆที่แอฟริกาเป็นทวีปที่ยากจนที่สุดในโลก บิลและเมลินดามองว่าปัญหานี้เป็นผลมาจากนวัตกรรมด้านการเกษตรที่ยังล้าหลัง แต่ด้วยการลงทุนและพัฒนาที่ถูกทาง เทคโนโลยีทางการเกษตรของแอฟริกาจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในปี 2030 ทำให้เกษตรกรสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้มากกว่าปัจจุบันถึง 2 เท่า ด้านที่ 3 การธนาคาร สาเหตุหลักที่ทำให้คนในทวีปแอฟริกายากจน ไม่ใช่เพียงแต่พวกเขาไม่มีสินทรัพย์ในการลงทุนเท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะไม่สามารถเข้าถึงการให้บริการทางการเงินได้ บิลเกตมองว่าธนาคารที่ให้บริการผ่านโทรศัพท์มือถือ จะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตคนจนเหล่านี้ในอีก 15 ปีข้างหน้า ซึ่งคนจำนวน 2,000 ล้านคนจะสามารถทำธุรกรรม รวมถึงประกันชีวิตและบริการต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น และด้านสุดท้ายการศึกษา ระบบการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญที่เปรียบเสมือนรากฐานของการพัฒนาประเทศ บิลเกตกล่าวว่าการพัฒนาซอฟต์แวร์เกี่ยวกับการศึกษาจะช่วยปฏิวัติการเรียนรู้ให้กับคนในประเทศยากจน แม้ว่านวัตกรรมการศึกษาออนไลน์จะไม่สามารถแทนที่ครูตัวจริงได้ แต่การเรียนการสอนจะสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่และทุกเวลา ผ่านช่องทางการดาวน์โหลด และจะช่วยเสริมสร้างโอกาสในการได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม ระหว่างเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย ยิ่งจำนวนประชากรโลกรวมถึงประสิทธิภาพของพวกเขามีมากเท่าไหร่ ความก้าวหน้าในการพัฒนาก็มีมากขึ้นเท่านั้น บิลและเมลินดาเกตเชื่อมั่นว่า มนุษย์ทุกคนต้องช่วยเหลือและพึ่งพากัน เพื่อให้โลกใบนี้น่าอยู่ และเป็นพื้นที่แห่งความเท่าเทียมกัน
คำทำนายของบิลเกตในด้านต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา หรือว่าด้านการเงินการธนาคารจะเป็นอย่างไรในอีก 15 ปีข้างหน้านะคะก็ยังคงเป็นเรื่องที่เราจะต้องดูกันต่อไปค่ะ แต่ว่าเห็นได้ชัดแล้วนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยเขาเริ่มมีการใช้ online banking เข้ามาแพร่หลายมากขึ้นค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามาติดตามสีสันในต่างประเทศกันค่ะ
มันก็เดินไปข้างนอกเมื่อกี้